บางสิ่งก็ไม่ควรถูกรบกวนแม้กระทั่งความหวังดี เมื่อ10 กว่าปีก่อนที่หมู่บ้านห้วยคำใต้ มีโรงเรียนเล็กๆอยู่กลางทุ่งนา ข้างโรงเรียนก็ได้มีบ้านไม้หลังหนึ่งเก่าๆทรุดโทรมแต่ก็ยังพออยู่ได้ คนในหมู่บ้านได้เรียกมันว่า บ้านครูผัน เพราะเคยเป็นบ้านพักครูสมัยก่อน แต่หลังจากที่ครูผันได้เสียชีวิตไปอย่างเงียบๆภายในห้องนอนชั้นบนเมื่อหลายสิบปีก่อน ก็ไม่มีใครกล้าที่จะอยู่บ้านหลังนั้นอีก ถึงจะมีครูต่างถิ่นย้ายมาบ้างแต่ก็ไม่มีใครทนอยู่ได้นาน จนกระทั่งวันหนึ่งได้มีครูใหม่ได้ย้ายมา ชื่อว่าครูพีมซึ่งได้ย้ายมาจากกรุงเทพ เขาอายุราว30เป็นคนพูดน้อยสุภาพแต่ไม่เชื่อเรื่องผี ครูพีมเลือกที่จะพักในบ้านครูผันเพราะว่าใกล้โรงเรียนเดินไปแค่ไม่ถึงนาที คนแก่ในหมู่บ้านก็ได้เตือนกับครูพีมว่า อย่าขึ้นห้องชั้นบนนะครู โดยเฉพาะห้องด้านขวาสุดนะ มันถูกปิดไว้ตั้งแต่ครูผันตาย ครูพีมยิ้มไม่ได้ตอบอะไร และนึกในใจว่าก็แค่บ้านไม้หลังเก่า ในคืนแรกที่ครูพีมอยู่ เขานอนหลับไปในห้องชั้นล่างท่ามกลางเสียงลมตีหน้าต่างและเสียงจิ้งหรีดดิ่งเรไร แต่ตอนประมาณตี 3กว่าเขาได้สะดุ้งตื่นขึ้น เพราะได้ยินเสียงเคาะดังมาจากชั้นบน เสียงเหมือนคนเคาะประตูเบาๆซ้ำๆเขาได้เงี่ยหูฟังอีกครั้ง แล้วเสียงก็เงียบ เขาก็ได้คิดว่าคงจะเป็นเสียงไม้ลั่น ก่อนที่เขาจะพยายามข่มตานอนต่อ หลายคืนต่อมา เสียงเคาะยังคงดังมาในเวลาเดิม ครูพิมพ์เริ่มเอะใจ เลยได้ตัดสินใจขึ้นไปดูชั้นบนในตอนกลางวัน โดยห้องทุกห้องในชั้นบนก็เปิดได้ ยกเว้นห้องขวาสุดซึ่งมันถูกล็อกมาจากด้านใน มีรอยฝุ่นที่ไม่ถูกรบกวนมานานหลายปี แต่ที่น่าประหลาดก็คือ ครูพิมพ์ได้สังเกตเห็นว่าตรงประตูได้มีรอยเล็บขูดเป็นทางยาวๆเหมือนเป็นรอยที่คนข่วนออกมาจากด้านใน เขาก็เริ่มไม่แน่ใจว่าครูผันได้เสียชีวิตไปอย่างสงบจริงหรือไม่ คืนหนึ่ง ฝันของครูพิมพ์ได้แปลกมาก เขาฝันว่ากำลังเดินอยู่ในบ้าน แล้วก็ได้เห็นครูหญิงแก่คนหนึ่งที่กำลังนั่งร้องไห้อยู่ในห้องขวาสุด ข้างกายเธอก็มีสมุดจดเก่าๆและมีเส้นด้ายผูกข้อเท้าไว้กับเตียงไม้ และเสียงในฝันก็ได้กระซิบว่า ข้าไม่ได้ตายธรรมดา ข้าถูกลืม ถูกค้างลืมอยู่ในห้องนี้ โดยที่ไม่มีใครมาช่วย เมื่อตื่นเช้ามาครูพิมพ์ก็ได้หายใจหอบใจสั่น และได้นึกถึงคำเตือนของชาวบ้านอีกครั้ง ในที่สุดวันหนึ่งครูพิมพ์ก็ได้ตัดสินใจว่าเขาจะเปิดห้องนั้น โดยเขาได้หากุญแจเก่าๆจากลิ้นชักใต้บันได แล้วได้ลองไขประตู ปรากฏว่าประตูก็เปิดออกได้จริง กลิ่นอับอันรุนแรงตีขึ้นจมูกทันที ห้องด้านในมืดมาก แต่พอจะมีแสงที่ลอดผ่านหน้าต่างส่องเข้าไป ครูพิมพ์ก็เห็นว่า ในห้องมีเตียงไม้เก่าโต๊ะเครื่องแป้ง และรูปถ่ายขาวดำของผู้หญิงคนหนึ่ง เมื่อก้มลงไปดูใต้เตียง ก็ได้เห็นกับกล่องไม้กล่องหนึ่ง ซึ่งข้างในกล่อง ก็คือสมุดบันทึกเก่าๆเล่มหนึ่ง เมื่อครูพิมพ์นั่งอ่าน น้ำตาของเขาก็แทบจะไหล โดยในสมุดนั้นก็คือบันทึกของครูผัน หญิงสูงวัยที่เคยอยู่ในบ้านหลังนี้ เธอป่วยหนักและถูกลืมจากโลกภายนอกไม่มีญาติไม่มีใคร วันที่สุดท้ายของชีวิตเธอ เธอได้เขียนเอาไว้ว่า ถ้าใครมาเจอ ขอเพียงฟังเสียงข้า อย่าปล่อยให้ข้าหายไปอย่างไร้ตัวตน ครูพิมพ์วางสมุดลง แล้วได้พูดเบาๆว่า ครูผมเจอแล้วครับ ผมจะไม่ลืมครู ทันใดนั้นลมวูบหนึ่งก็ได้พัดผ่านกลิ่นอับก็ได้หายไป เหลือแต่เพียงกลิ่นดอกไม้จางๆเหมือนกับว่ามีใครบางคนยิ้มอยู่ข้างหลัง หลังจากคืนนั้นก็ไม่มีเสียงเคาะไม้ดังขึ้นอีกเลย บ้านไม้หลังนั้นก็ได้สงบลงอย่างประหลาด ครูพิมพ์ก็ได้เล่าเรื่องนี้ให้ชาวบ้านฟัง พวกเขาก็ได้พากันมาทำบุญให้ครูผัน และก็ได้ตั้งศาลเล็กๆไว้หน้าบ้านเพื่อรำลึกถึงเธอ ในทุกวันนี้บ้านครูผันก็ได้กลายเป็นบ้านพักครูประจำ ใครมาอยู่ต่างก็บอกตรงกันว่าถ้ามีเสียงเคาะเบาๆกลางดึกก็ไม่ต้องตกใจ เพียงแค่พูดว่า สวัสดีครับครู ขอบคุณที่เฝ้าบ้านให้ ก็ จบลงไปแล้วนะครับกับเรื่องเสียงเคาะจากห้องปิดตาย ในวันนี้หากมีข้อผิดพลาดประการใดทางกระผมก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ